I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อเรื่อง เลี้ยงง่ายๆบอนสีก็สวยได้นะคะ ซึ่งป้าสุเนี่ยเลี้ยงบอนสีแบบธรรมชาติ ปล่อยให้ธรรมชาติเลี้ยง ปล่อยให้เทวดาเลี้ยงเลยค่ะ อย่างต้นนี้ กวนอูนะคะ และง้าวกวนอูอยู่ในกระถางเดียวกันเลยค่ะ ป้าสุปลูกรวมไว้เลยค่ะ เพราะว่าประหยัดเนื้อที่ <laughs> ป้าสุเริ่มเต็มไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ปลูกรวมๆ ไอ้ที่ขาวๆตามใบนี่ก็คือแป้งหมัดหมา เนื่องจากเวลาเราปลูกเลี้ยงกลางแจ้งแบบนี้ ก็จะมีมด มีไรแดงใช่ไหมคะ มีเพี้ย เราก็จัดการก่อนที่ เพลี้ยจะลง ก็เริ่มเห็นมดมาก็เอาใช้แป้งหมัดหมา ผสมน้ำฉีดฉีดฉีดพ่นไว้หน่อยนะคะ การเลี้ยงบอนสีกลางแจ้งปัญหาก็คือ อันนี้แหละค่ะ เพี้ยไรแดงมดพวกนี้ค่ะ แล้วก็หนอนชาเขียวที่จะมากินใช่ไหมคะ เราก็ป้องกันไว้โดย พอเห็นมดเริ่มเดินเราก็จัดการไว้ก่อน ผสมแป้งหมัดหมานะคะ แล้วก็ฉีดไล่มดไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะไปขนเพี้ยมานะคะ แต่ถ้าเป็นแล้ว เราคงต้องใช้ยาแรงมากกว่านั้น ต้องเป็นสตาร์เกิลจีหรือไม่ยาอย่างอื่นเพื่อกำจัดไรแดง เพราะไรแดงเนี่ยกำจัดยากมากๆ การเลี้ยงบอนสีกลางแจ้งก็จะมีปัญหาแค่นี้ค่ะ ป้าสุเนี่ยเลี้ยงเขาแบบให้เทวดาเลี้ยง โดยวางไว้กลางแจ้ง วางไว้รวมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ให้แดดครึ่งวันเช้า เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าบ้านของบ้านป้าสุเนี่ย ตอนเช้าแดดจะส่องเขาครึ่งวัน แต่พอบ่ายแล้วตัวบ้านจะบัง เขาก็จะไม่ได้แดด ก็จะทำให้เขาไม่โทรมจัดนะคะ ถ้าแดดจัดเกินไปทั้งวันเขาก็อาจจะไม่ค่อยไหว แดดร้อยฝนร้อยในช่วงครึ่งวันเช้า เขาก็จะสวยโดยธรรมชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยบอนชุดเนี่ยเขาอยู่ในตู้อบ แล้วก็ยืดยาวไม่สวยค่ะ เขาเป็นบอนโบราณบางครั้งอ่ะเขาก็ชอบการเลี้ยงแบบกลางแจ้งนะคะ บอนโบราณอย่างหลวงราชเสน่หา อย่างกวนอู ง้าวกวนอูเนี่ย ให้อยู่ในร่มอยู่ในตู้อบเนี่ยไม่สวยเลยค่ะ เขาต้องอยู่กลางแจ้งแบบนี้เขาถึงจะสวย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้นิสัยเขานะคะว่าบอนบางต้นเนี่ยชอบแดดชอบแสงมากน้อยขนาดไหน อย่างเช่นองค์หญิงทอฝันเนี่ยเขาเป็นบอนที่ชอบแสงมากชอบแดดมากนะคะ เขาถึงจะสวย เขาเป็นบอนโบราณ เลี้ยงกลางแจ้งก็สวยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเลี้ยงในตู้แล้วจะสวยอย่างเดียวนะคะ ชายชนก็เช่นกัน เวลาเขาอยู่นอกตู้เขาจะสวยอีกแบบหนึ่ง สวยแบบบึกบึน สวยแบบ ป้าสุว่ามันสวยแบบธรรมชาติดี แล้วก็ต้นเนี้ยค่ะเนี่ย หลวงราชเสน่หา เงินแสนเนี่ยค่ะ เขาก็ชอบแดด เมื่อก่อนนี่อยู่ในตู้อบนี่ไม่มีความงาม ยิ่งต้นนี้ด้วยแล้วเนี่ยค่ะ ไกรทองประเสริฐของป้าสุเนี่ย เวลาได้แดดได้ฝนร้อย โอ้โห ได้โพแทสเซียมจาก อากาศได้จาก น้ำฝนทำให้เขาโตใบสวย ซึ่งป้าสุก็ไม่ได้ผ่าขยายขายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนหลังๆเขาแผงก็เลยเกรงใจว่าบางทีป้าสุส่งไปแล้วเขาแผงเขาไม่ กัดสีแบบครึ่งๆฮับๆแบบนี้ป้าสุก็เกรงใจนะคะ เลยไม่ค่อยได้ขาย ก็จะบอกลูกๆหลานๆว่าไม่มีไม่มี เพราะว่า บางทีก็ไม่มั่นใจนะคะ เพราะการแผงของเขาเยอะมากเลย ป้าสุก็เลยไม่ค่อยได้ขาย แล้ว ป้าสุช่วงนี้ป้าสุลง คลิปวันหนึ่ง3คลิปเนี่ย ก็อย่าเพิ่งรำคาญป้าสุนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวออกพรรษาแล้วป้าสุจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็คงไม่ค่อยได้ถ่าย คลิปลงสักเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เลยเร่งมือลงให้เยอะๆเข้าไว้ก่อน เพื่อชดเชยต้นนี้คุ้มทรัพย์ค่ะ พออยู่ตอนอยู่ในตู้อบเนี่ยไม่มีความงามเลย พอมาอยู่กับแสงแดด แดดร้อยฝนร้อยแบบเนี้ย ก้านก็สั้นกัดสีสวยเห็นไหมคะ แล้วก็ไม่ตกง่ายๆ ใบเนี่ย ไม่เด็ดทิ้งก็ไม่หลุดไม่ร่วงไปไหน เห็นไหมคะว่าเขาไม่จำเป็นต้องได้แสงอะไรมาก ได้ตู้อบ แหมป้าสุก็พูดผิด ไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่กับตู้อบอะไรนะคะ ก็อยู่ในแสงเยอะๆแบบนี้เขาก็สวยได้ นะคะ ไก่ทองประเสริฐของป้าสุเนี่ย ใบนี้สวยสวยๆ จับมีเนื้อของ ใบพืชสวยมากเลยค่ะป้าสุเอาบอนสีมาเลี้ยงแบบง่ายๆ วางซ้อนๆกันเนี่ย ด้วยว่าบางทีป้าสุเนี่ยแก่แล้วเนาะ จะยกบอนสีจะจัดระเบียบบอนสี บางทีก็ปวดเมื่อยปวด อายุก็63แล้วนะคะป้าสุ ก็จะมาจัดระเบียบจะมา ยกขึ้นยกลงอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยไหวนะคะ จะปวดเมื่อยไปหมด วันๆก็ ดูได้นิดๆหน่อยๆ มาดูแลแบบ รดน้ำใช้สายยางฉีดๆรดเลยค่ะ ไม่มีเวลาที่จะมาประคบประหงมเขา เพราะอย่างจะต้องทำคลิปจะต้องอะไรด้วย ช่วงนี้ก็ทำคลิปเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวออกพรรษาแล้วก็คงจะทำน้อยหน่อย อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ แล้วก็เลี้ยงกันแบบง่ายๆแบบนี้ ให้ได้แดดครึ่งวันนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือเราปรุงดินให้เขาดีๆ อย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องไปบำรุงอะไรเขามากมาย ไม่จำเป็นว่าจะต้องได้ปุ๋ยได้อะไร ป้าสุก็ไม่ได้ให้นะคะเนี่ย บางทีด้วยความขี้เกียจป้าสุเลี้ยงรวมกับพริกเห็นไหมคะเนี่ย พริกหน้าบ้าน ต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยค่ะ แล้วป้าสุจะฉีดสารเคมีก็ไม่ได้ เพราะว่าพริกต้องเก็บกินนะคะ แล้วก็ปลูกข้างๆต้นส้มจี๊ดนี่แหละค่ะ เพราะว่าป้าสุยกขึ้นยกลงหรือจัดระเบียบให้สวยงามก็ไม่ไหว มันจำเป็นว่าเอาแบบป้าสุชอบนะคะ ว่าชอบต้นนี้ก็เลี้ยงแบบนี้ เห็นไหมคะ ส้มจี๊ดเนี่ยจมด่าง ด่างทั้งใบด่างทั้งลูกเลยนะคะเนี่ย ปลูกผสมปนเปกันอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ เอาเป็นแบบสบายใจของป้าสุนี่แหละค่ะ อะไรก็วางได้ก็วางเนาะ ก็ป้าสุก็มีตู้อบอยู่บ้าง ก็เอาไว้สำหรับอบบรรดาบอนสีใหม่ๆ บอนสีลูกที่ผ่าออกมาแล้วขยายพันธุ์ต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางต้นเขาก็จะชอบตู้อบ แต่บอนโบราณเนี่ยต้องมาไว้ข้างนอกอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะสวย เพราะป้าสุเอาไว้ในตู้อบแล้ว โอ้โห เขางอแงงอแงกัน เนี่ยเลยค่ะ ป้าสุมาวางไว้นอกบ้านหน้าบ้านเลยนะคะเนี่ย นอกรั้วบ้านด้วย เพราะว่าป้าสุก็เลี้ยงในตู้ก็ไม่สวยแล้วนี่ ก็เอามาไว้นอกบ้านเขาก็สวยวันสวยคืนนะคะ เลี้ยงง่ายๆ อย่าทำเป็นเรื่องยาก ถ้าเราไปทำเป็นเรื่องยาก เขาก็จะยากไปกับเรา เขาก็จะไม่สวยจะงอแงจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพอมีมดขึ้นมีเพลี้ย เราก็กำจัดเพลี้ยใช้สตาร์เกิลจีโรยๆโคนต้นเมื่อเห็นลายแดงแล้ว แต่ถ้าไม่เห็นเห็นแต่มดอย่างเดียวก็แป้งหมัดหมานี่แหละค่ะ ฉีดฉีดฉีดไล่มดไปซะก่อนเนาะ เพื่อป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ถ้ามีพวกชีวภาพก็ลดไปนะคะ สารเคมีชีวภาพ ก็ถ้าจะใช้สารเคมีก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเนาะ ถ้าชีวภาพใช้ได้ก็ดี แต่บางทีถ้าเป็นแล้วเนี่ย อย่างถ้าเป็นเชื้อราแล้ว มีลายแดงแล้วชีวภาพเอาไม่อยู่เลยค่ะ แม้แต่น้ำส้มควันไม้ก็ยังเอาไม่อยู่เลย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ